ครับ ตอนนี้โยนก็เป็นดำเพราะว่าน้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะ พอดีน้ำมันเอาออกไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องได้ดำนะครับ ได้ดำนะครับที่จริงจะต้อง เป็นลักษณะของโยนนะครับ น้ำมันเยอะนะครับ ก็เลยต้องได้ใช้การดำดำก็ง่ายครับ มันไม่ต้องได้ใช้จับต้นกล้านะครับ มันมีของมันอยู่แล้วนะครับ อันนี้ทดสอบการโยน ทดสอบการโยนนะครับ ทั้งดำทั้งโยนนะครับ ได้หมดครับทำได้หมดนะครับ น่าสนใจมากนะครับ แต่คือเปิดมาน้ำมันเยอะครับ มันต้องเป็นลักษณะ คือต้องเอาน้ำออกให้หมดนะครับ แล้วก็โยนนะครับเปิดน้ำเยอะก็ต้องใช้การดำบางทีก็โยนเหมือนกันนะครับ โยนลงสบายๆเนี่ยดูการโยนนะครับ อันนี้โยนนะครับ โคกนะครับสวนคุณตานาคุณยายนะครับ ในวันเสาร์ นะครับ เสาร์วันที่ 3นะครับ 3